สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอยู่กับพวกเราแล้ว PP ตัวป่วนนะครับ
พี่ตัวป่วนครับผม
วันนี้
มาเสิร์ฟหอยนา
อืม เคยกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ผมมาเคยกินอาม
เคย
เคยที่ไหน
ที่นี่แหละ ที่นี่แหละครั้งแรก
เอออามยังไม่เคยกินนะ
ครับเพราะกินแต่หอยจุ๊บ
เออ อันเนี้ยมันจะอร่อยกว่าเนื้อ
เพราะว่าเนื้อมันแน่นเหรอ
ใช่ มันคือแบบว่ามันกินไปแบบมันจะกรึบกรึบเลย อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มหมูทะ
เลย อันนี้ไม่ใช่เหรอ น้ำจิ้มหมูกระทะ
อันนี้น้ำจิ้มหมูกระทะ อันนี้น้ำจิ้มปกติ
อันนี้อ่ะน้ำจิ้มหมูกระทะที่เรากินกัน
ใช่เหรอ
เออ อันนี้เนี่ยน้ำจิ้มแม่ค้าเขามาให้
มั่วละ อ๋อ
เออลองเลยว่ะ เดี๋ยวจะถามอาร์มก่อนเลยว่ามันเป็นรสชาติไง หอยนามจะเป็นอย่างงี้
อืม
มันเลอะอ่ะผมผมจะลองน้ำจิ้มนี้ ที่แม่ค้าให้มา
อืม
อืม อันนี้ก็เจ้มจ้นนะ
ของเขาก็อร่อย
อ่ะ
อร่อยแบบ
นี่ผมใส่ตัวใหญ่ๆเลยครับทุกคน
อืม
ลองจิ้มแม่ค้าเลย
อืม
ยังไง
เปรี้ยวปี๊ดถึงใจ
อืมอร่อยมากทรายหาได้ตามท้องทุ่งนาทุกคน
ครับ
มีเยอะ ช่วงเนี้ยฝนกำลังตกเลย
อืมตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
ตายเหอะโรบินฮูด
อืมตัวอย่างใหญ่อะ จิ้มแบบว่า อืม
อืม อร่อยทั้งสองอย่างนะน้ำจิ้มอ่ะ ปรุงสองอ่ะอืม
อ่ะ ก็จิ้มอย่างนี้ อันนี้จิ้มอย่างนี้
อืม อร่อยว่ะ
อืม
บอกเลย รีบไปหากินนะครับ ก่อนที่จะหมดหน้าฝน อือหือ สถุนเรียกพี่อับตีเรียกน้อง
การที่เราเลอออกมาคืออร่อยมากนะครับ
เออมาเอาตัวใหญ่มาชนเลยมาเอาเนื้อมาชนเนี่ยนี่ทุกคน
อืม
เน้นๆ
ตัวเบิ่ม
อืม อือหือ
อืม
เพราะว่าตัวไหนเนี่ยกำลังอร่อย ผมว่านะหาตัวไหนเนี่ยมากิน
น่ะตัวใหญ่
ตอนนี้น้ำจิ้มรู้สึกว่าเริ่มเผ็ดแล้ว
ๆใช่ หูดับตับไหม้เลย
เราบอกว่ายอมรับว่าอร่อยจริงครับ
อร่อยครับ
อืม
เพราะความเผ็ดมันทำให้มันอร่อย
อืม
ผมไม่ไหวละ เผ็ดมาก
อย่าลืมครับ
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้
เอออะไร
แล้วอย่าลืมกด
ลองตรงนี้อะไร บอกว่าอย่าลืมนะครับ
อย่าลืมนะ
เราต้องหากินด้วย
อ๋อ
มันอร่อยจริง
จริง
นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมอะไรกัน
อ่ะก็พูดเด็ก
อย่าลืมกดไลค์กด
เลยไม่ใช่ อย่าลืมนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ
subscribe ให้ช่องพี่พีตัวป่วนนะครับ เพราะมันอร่อยมาก ถ้าถ้าอยากให้เราทำคลิปกินแบบนี้อีก หรือกินอะไรอีกก็เม้นต์มาครับ
เม้นมาเลยครับ
แต่ว่าอย่าราคาแพงนะครับ เอาแบบพอกิน เอาแบบราคาชาวราคาชาวบ้านพอครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ
ครับ <laughs>
บ๊ายบาย
วันที่เธอไปจากฉันเธอรู้ไหมฉันคิดเช่นไร เมื่อไม่มีเธอ